สำหรับท่านที่เกิดปีวอกค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเลือกไพ่ออกมาจำนวน3ใบนะคะ เดี๋ยวดูซิไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกจะบอกอะไรให้กับท่านที่เกิดปีวอกนะคะ โอ้โห ท่านที่เกิดปีวอกเนี่ยนะตัวท่านเองเป็นผู้ที่อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะ มักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะ จากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ตั้งแต่เดิมเลยนะเนี่ยโอ้โหดีเยี่ยมมากๆนะคะโอ้โห และตัวท่านเองมีโอกาสนะคะเดินทางไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือท่านใดนะคะมีโครงการจะไปทำงานต่างประเทศไปท่องเที่ยวต่างประเทศไปเรียนหนังสือต่างประเทศ จังหวะและโอกาสเนี้ยมาถึงท่านแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ ท่านมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะเขาเรียกว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักของโค้ชครูครูบาอาจารย์เป็นลูกรักของคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกรักของบุคคลต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ โหท่านที่เกิดปีนักษัตรปีวอกนี่ดวงไม่ธรรมดาท่านเป็นผู้ที่ อยู่จังหวะดีเขาเรียกว่าเป็นนาทีทองอ่ะเป็นช่วงโอกาสดีโอกาสเลิศโอกาสที่ท่านมีช่วงนาทีทองในช่วงนี้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยใช้จังหวะโอกาสนี้ออกมาอย่างเต็มที่นะคะเอามาใช้มาสร้างผลงานมาสร้างเรื่องราวให้เกิดเป็นประโยชน์เป็นรูปธรรมนะคะนะและโดยเฉพาะตัวท่านเองเนี่ยนะเป็นผู้ที่สามารถดึงไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดที่ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครท่านจะรู้ก่อนนะคะท่านจะได้รับรู้ก่อนนะคะนะ ดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถมาสร้างสรรค์สิ่งที่ตัวท่านเองมีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดนั้นนะคะท่านผู้ชมแล้วรีบสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในทันทีเมื่อมีการทดสอบทดลองใช้แล้วใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงรีบแบ่งปันค่ะท่านผู้ชมค่ะเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะเห็นไหมปีวอกนี่ดวงดีดวงเลิศมากเลยนะคะมีโอกาสมีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลไปทั่วโลกชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยทีเดียวนะคะ Merry Christmas and Happy New Year.